เข้ามากเอาน้อยมันอยู่ตรงนี้เข้าใจป่ะ
ครับ
แต่ไอ้ตัวนี้เนี่ย อก48ครึ่งพุงก็48ครึ่งเราจะเน้นว่ามีพุงไอ้นี่ไม่ต้องตีตรงไม่ต้องตีเข้าโค้งเลยต
อ๋อ ครับผม
ีตรงๆก็ได้แต่ถ้าเย็บผ้ามันตรงเกินไปมันไม่ค่อยสวยจะเข้าสักนิดนึงมัน
ครับ ครับ
เนี่ยนิดเดียวแค่นั้นแหละพอเดี๋ยวอันนี้ไอ้นี่รูปร่างมันตรงๆตรงๆเพราะขี่จากนี่มานี่เรียบร้อยแล้วไอ้นี่เส้นนี้คือเส้นเวลาเราเข้าบ่าเนี่ย
อืม ครับผม ครับ ครับผม
ขอบบ่าที่วันเข้าไปแต่ละตัวเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยเท่ากันไง
ครับ
โดยเนี่ยต้องประมาณขนาดนี้เนี่ยนะ
อ๋อครับ
เนี่ยไม่ค่อยเท่ากัน ต่อไปเราจะขีดบ่าละอันนี้คือบ่าหน้าตรงนี้นะ
ครับ ครับ
และเราจะตีโค้งเนี่ยแหละต่อไปเราจะวาดโค้งนี่ให้มันสวยไปลงกับจักรแลเข้าใจไหม
ครับ
โค้งนี่สวยถ้าเราตีโค้งตรงนี้เข้าไปเยอะเกินบ่าหน้าเสื้อผู้หญิงมันจะสวยแต่มันจะตึงไปทำอย่างนี้ลำบากแต่ถ้าเกิดเราตีตรงๆแล้วไปเวลาใส่ไอ้ตรงนี้มันก็จะเหลือใส่สบายแต่มันไม่สวยเนี่ยเราต้องตีถ้าคนรูปร่างธรรมดาอย่างนี้ตีเข้ามาสักนิดพอสวยนะแต่อ้วนๆอย่างนี้ไม่ต้องตีเข้ามาเลยเพราะเดี๋ยวมันจะตึง
ครับ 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 ครับ
ตีจากกระดิจากตั้งแต่เรียกตรงลงมาแล้วค่อยๆโค้งเข้าจักรแลเลยที่ตรงนี้ไม่ต้องมีบ่าหน้าบ่าหลังละมีโค้งเข้ามาเลย
ครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้ก็เลยก็ตีอย่างนี้เลยดู
ครับ
ตีตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ไอ้เนี่ยไอ้ที่นะค่อยๆโค้งมาเนี่ย อย่างนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อถ้าคนอ้วนๆท้วมๆก็คือไม่ต้องมีบัตรนะบัตรนี้
ไม่ต้องถ้าสมมติคนรูปร่างดีๆมันก็ตีเว้าอย่างนี้เข้าไปปุ๊บเราตีปุ๊บมันจะเก็บตรงนี้ได้สวยไงมันจะเขาเรียกบ่าหน้ามันเนี่ยอย่างเสื้อสูทอะเสื้อสูทมันก็จะโค้งได้สวยแต่ต่อตัวอ้วน
อ่า ครับ อ่า อ๋อ ครับ
ตรงนี้โค้งไม่ได้
ครับ
เนื้อมันตรงนี้มันเยอะเดี๋ยวมันจะดึงตรงนี้ตึงใส่ไม่ได้เลยก็ต้องทำให้ตรงนี้หย่อนสบายๆนี่นะ
อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วก็ตีตรงไปก่อนเลย
ครับ
ตีตรงไปตืดอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็
ตีตรงนี้นี่
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บตืดตืดตืดมาอย่างงี้ก็ ตีโค้งมานี่แล้วก็ไอ้นี่กระเป๋าเดี๋ยวแล้วก็กะ จากข้างบนมากระเป๋านี่ประมาณไอ้ตัวนี้ก็7 นิ้วครึ่ง8 นิ้วตัวมันใหญ่นะได้แล้วก็กะได้กระเป๋านี่มีปัญหาขึ้นขึ้นลงลงห่างๆอันนั้นได้หมดนะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็ต่อไปก็จะตีถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาก็แค่นี้ก็เสร็จอ่ะเดี๋ยวทำชิ้นหลังแต่ถ้าเป็นซาฟารีเดี๋ยวแล้วก็ตีไอ้ตรงเกล็ดโค้งตรงนี้แยกไปแยกมามันได้อย่างนั้นแหละนะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวตึ้งนี่เสร็จแล้วนะเสร็จเรียบร้อยละชิ้นหน้าเสร็จแล้ว
สิ่งหลัง
เสร็จแล้วปุ๊บต่อไปจะตัดชิ้นหลัง
ครับ
เนี่ยชิ้นหน้าออกเป็นอันนี้ละนี่ละ
ครับครับ
เสร็จแล้วนะชิ้นหลังเราจะวางชิ้นหลังก็เอาไอ้จุด3กระเบียดเนี่ย
ครับอ๋อที่เผลอไว้เมื่อกี้นะอ๋อเอาวาง
มาวาง มาวางเข้าที่นี่เลยตึงอันนี้ที่ดูตรงนี้นะ28ครึ่งมันจะอยู่ตรงนี้แต่อันนี้เราตัดให้เผื่อลงไปหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเทคนิคของมันคือคนมีพุงอะถ้าเราตัด28ครึ่งหน้าหลังเท่ากันพอมีพุงปุ๊บมันจะดันข้างหน้าเราหงายมาเลย
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องเพิ่มความยาวของหน้ามันนิดนึงให้มันดูแล้วมันให้ไหลเท่าๆกับที่หลัง
อ๋อ ครับ ครับ
นี่เป็นเทคนิคของมันเฉยๆถ้าพุงยิ่งใหญ่มากก็ยิ่งเทลงมามากเพราะว่าเนี่ยถ้าคนมีพุงแล้วใส่เสื้อมันจะแหงนมาเงี้ยไม่สวยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเพิ่มความยาวไปปุ๊บมันก็เหมือนกับเสื้ออย่างนี้ทั่วไปนี่ถ้าเราไม่เพิ่มปุ๊บพุงมันดันมามันก็แหงนขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ถ้าแหงนขึ้นมางี้เราก็ต้องเพิ่มไปสักครึ่งนิ้วพอเพิ่มไปปุ๊บมันดันมาปุ๊บมันก็เหมือนอยู่ธรรมดาเงี้ย
อ๋อครับครับ
กระชายมันก็จะเสมอแล้วก็สวย
ครับ
อันนี้ก็มาปุ๊บเอาในริมนี่เท่ากันเลย ริมเท่ากันปุ๊บแล้วก็
ครับริมทาง
นี่วางมาสามกระเบียด สามกระเบียดระวาง อีตรงนี้เราเผื่อยาวอ่ะ ชิ้นบนก็ต้องยาวกว่าล่างเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ไม่ต้องอ่านอะไรเลยเอาตรงนี้ให้เสมอปุ๊บนี่นะตึง
ครับ ครับ
แล้วตรงนี้ก็มา
เสมอ
เสมอกันตึงแค่นี้
ครับ
ต่อไปเป็นการสร้างชิ้นหลัง โดยหลักตายตัว
ครับ
ของคนทั่วๆไป
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเด็กตัวน้อยๆไอ้อย่างที่เสื้อทหารน้อยนั่นไม่อันนั้นต้องดิ้นดึงดิ้นไปดิ้นมา
ครับ ครับ
อันนี้คือ2 นิ้ว 3 กระเบียด
ตอนนิ้วสามกระเบียด
2 นิ้ว 3 4ตายตัว
ครับ
นี่นะนี่นะ
ครับ
ตรงนี้2 นิ้วครึ่ง
อ๋อไม่เท่ากันเนาะครับเนาะ
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่า2 นิ้วครึ่งกับ2 นิ้ว 3ไม่เท่า แล้ว ตัดเป็นภาพตัด นี่
ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ทำแบบนี้เหมือน
ผู้หญิงผู้ชายก็เท่ากันผู้หญิงผู้ชายก็เท่ากัน
อ่า
แต่ถ้าหลักผู้หญิงไอ้ตะเข็บอยู่ข้างบนนี่ก็ไปอีกอย่าง
ครับ
ถ้าตะเข็บอยู่ข้างบนนี่ก็ง่ายถ้าหลักผู้หญิงนะ
อ๋อครับ
แล้วก็มาแปะแป้งตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ผ่านี่แล้วก็มาเผื่อตะเข็บอย่างนี้แค่นั้นแหละก็เป็นหลักผู้หญิงไปโดยอัตโนมัติแน่นะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะขณะนี้แล้ว